ตำราสายฟรีวันที่ 5 ต้องเล่นยังไงบ้าง ซื้อพลังงานถึงไหนบ้าง คลิปนี้ ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ 619 ในตำราสายฟรีวันที่ 5 นะครับทุกคน ก่อนรับชมคลิปต่อทุกคนตอนนี้ช่องเรามีบริการรับเล่น ID One Punch Man The Strongest วันละ 35 บาทนะครับทุกคนและโปรโมชั่นนะครับผมก็คือถ้าจอง 3 วันขึ้นไป เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่าถ้าจ้าง 3 วันขึ้นไปนะครับทุกคนจะมีบริการดันพลังฟรี 1 ครั้งนะครับผมซึ่งบริการนี้ไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับทุกคนถ้าไปให้คนอื่นดันพลังอาจจะต้องเสียตังค์นะ แต่ของผมเนี่ยฟรีหรือแถมไปเลยนะครับทุกคนถ้าใครสนใจสามารถทักมาที่ Facebook ผมได้ผมขึ้น Facebook ให้ดูนี่ปึ๊บ ก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับทุกคนนะมาเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็คือวันที่ 5 นะขั้นแรกเลยมือใหม่ล็อกอินแจกไปเลยตั๋วแดง 10 ใบนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ ID นี้สุ่มตั๋วแดงไว้ทั้งหมด 190 ใบนะครับผมก็ใกล้จะครบ 220 ใบตามเป้าหมายของเรานะครับทุกคนเหลือเวลาอีก 1 วัน 21 ชั่วโมงนะครับผมส่วนตอนนี้ผมอยู่ที่เวล 42 นะก็ 42 ครึ่งครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็วงล้อวันนี้เราเอาแต่เพชรนะครับทุกคน วงล้อ 7 วันเราเอาแต่เพชรแน่นอนนะแล้วก็ไซตามะนะครับทุกคน story ตอนนี้ผมอยู่ที่บทที่ 5 นะก็เป็นรูปไซตามะยกน้ำหนักเหมือนเดิมนะครับผมคนในกิลมีสามารถส่งให้กันได้นะครับผมส่วนตัวละครตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ครับทุกคน ผมพาไปดูก็ยังมีเป็นวัคซีนแมนที่เราจะปั้นเป็นหลักอยู่นะครับผมแล้วก็มีเจนอที่ปั้นเป็นหลักแล้วก็มีราชาดินที่ปั้นเป็นหลักคือ 3 ตัวนี้เราปั้นเป็นหลักแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วก็รอเป็นโซนิกแจกฟรีแล้วก็ปูบอมที่จะเอามาเข้าทีมที่เราจะปั้นเป็นหลักนะส่วนอีกหนึ่งซอสเนี่ยผมจะเก็บไว้ให้ตัว UR ละกันปั้นไปแค่ 5 ตัวนี้ก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนภูริเดี๋ยวน่าจะต้องรีตอนปูบอมมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมส่วนด้วงนี่ก็น่าจะใส่ไปก่อนนะอย่างที่บอกเป็นสล็อตว่างนะครับทุกคนนะแล้วก็พิกอตตี้ไม่น่าได้ปั้นอยู่แล้วนะครับทุกคนตัวละครของผมนะแล้วก็ผมพาไปดูที่ ลานประลองนะครับทุกคนพรุ่งนี้ก็จะมีการไต่ลานประลองระดับโกขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้หรืออีก1วันนะอันนี้ต้องรอดูกันนะครับทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้จะมีการรวมเซิร์ฟนะแล้วก็จะมีการปิดเซิร์ฟนะก็จะมีอัปเดตกิจกรรมของเซิร์ฟเก่าๆเข้ามาเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะเดี๋ยวอาจจะเอามาทำคลิปให้ดูสักคลิปหนึ่งนะถ้าลง2คลิปต่อวันคนดูคงไม่เบื่อนะครับทุกคนแต่ผมเนี่ยขี้เกียจ <laughs> หลักๆนะครับทุกคนตอนนี้นะก็ฮีโร่ปีศาจผมก็อยู่ที่ ตันแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะก็รอเวล44ถึงจะเปิดนะครับผมส่วนฝึกขั้นพิเศษก็เล่นกันไปแล้วแลบวิจัยก็เล่นกันไปแล้วนะครับผมวันนี้แล้วก็จะมีศูนย์การฝึกฝนเข้ามานะครับทุกคนวันนี้นะก็ เพิ่มพลังค่อนข้างเยอะนะแต่ก็ใช้ทรัพยากรเงินเราค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสังเกตที่เงินผมได้เงินผมเหลือแค่ 5,000 เองนะครับทุกคนแล้วอย่าลืมนะครับทุกคนเทคนิคการหาของม่วงนะวันนี้ก็จะมีเป็น ท้าสู้ราชาเจ้าราชาใต้ดินนะครับผมก็ถ้าทุกคนเล่นมาถึงด่าน6ผมพาไปดูนะ อยู่ตรงไหนถ้าทุกคนเล่นไปถึงด่าน6นะครับผม นี่ถ้าทุกคนเล่นไปถึงด่าน6ก็จะได้รับของม่วงอีก1ชิ้นนะซึ่งวันนี้ผมก็รับมาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้มีกิจกรรมเขาวงกตเข้ามาด้วยนะก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับทุกคนกิจกรรมนี้นะก็แจกเป็นเงินแล้วก็แจกเป็นเศษนู่นเศษนี่นะครับผมส่วนในเฮาส์ผมพาไปอัปเดตกันหน่อยละกันในเฮาส์วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนปาร์ตี้อย่าลืมเล่นนะครับผมแล้วก็ figure ก็เหมือนเดิมกลุ่มที่3นะครับทุกคน อันนี้ขอ ตอบไปก่อนเมืองแซด โอเคแล้วก็ห้องวิจัยก็ยังไม่เปิดแล้วก็ฝึกฝนครับทุกคนก็แนะนำเลยนะครับทุกคนให้กดทีละ1ครั้งนะสำหรับสมุดตรงนี้นะครับทุกคนกดทีละ1ครั้งคือกดตรงนี้นะทีละ1ครั้งนะมันจะทำให้เราได้ใช้ประสิทธิภาพเยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาใช้ กระป๋องไม่ใช่กระป๋องม่วงช็อกโกแลตให้หมดกันนะครับทุกคนตรงนี้นะโอเค แล้วก็มีอะไรอัปเดตมาไหมวันนี้อ่ะรับของในกิลหน่อยละกันนะซึ่งเมื่อวานกิลผมก็ได้ปิดเป็นบอสอาชูราคาบุโตะไปนะครับทุกคนก็ถือว่าต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ช่วยกันตีบอสนะสุดจริงครับผมตรงนี้ส่วนตอนนี้กิลว่างอยู่1ที่นะครับผมใครสนใจก็สามารถสมัครมาได้นะครับผมขอเป็นพลัง 170,000 ขึ้นไปนะครับทุกคนตรงนี้นะ ขออนุญาตคัดคนหน่อยนะครับทุกคนตรงนี้อ่ะมาอัปเดตอันดับพลังเราตอนนี้อันดับพลังเราอยู่ที่141นะก็ยังไม่เข้าสู่เลข2ตัวนะครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่ 163,712 นะผ่านด่าน450ตัวละครสุดแกร่ง239แล้วก็กิวอันดับที่3นะคุณตอนนี้กิวเราขึ้นมาอันดับที่3นะอีกพรุ่งนี้เราต้องบุกหน้าถึง top 2แล้วป่ะกิว <laughs> ก็เกินไป top 3นี่ก็ดีใจแย่ครับทุกคนสำหรับกิวนะมาผมขอตอบคำถามของน้องๆที่ทักมาหน่อยนะครับผมนะพระเจ้าผมขอพรหน่อยตีผมทีโอ้โห ผมจัดให้ละกันนะครับผมระวังมันม่วง โอ้โหมาขอพรกับพระเจ้าเต่าเชพระเจ้าเต่าเชจัดให้เอ้ยลืมใส่คอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลืมใส่คอโอ้โหน่าจะโดนมันม่วงตีกันว่ะทุกคนโอ้โหมันม่วงเปิดก่อนจังหวะนี้โอ้โหระเบิดไปเฮ้ยแต่ผมจะได้สวนนะเอ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก skill อย่าเพิ่งออก skill ขอเอาวัคซีนแมนผมสวนหน่อยทีนึงนะ สำหรับระวังมันม่วงนะครับทุกคนเจนอตีธรรมดาไป ขอวัคซีนแมนสวนทีนึงละกัน เจนเขาตีธนามาให้มีลูกไฟใช้ครับผมแล้ววัคซีนแมนผมสวนดิเอาดิระวังมันม่วงขอสวนมั่งละกันทุกคนแล้ววัคซีนแมนระวังมันม่วนสวนมาใส่ผมนะโอ้โหผมไม่รู้ว่าไอ้เจ้าวัคซีนแมนเนี่ยมันติดไม่ย่อท้อได้กี่ครั้งนะครับทุกคนแต่ผมโดนระเบิดปืนจักรกลแล้วสิจังหวะนี้บึ้มยิงที่หน้ามา 30,000 ครับทุกคนแต่วัคซีนแมนผมได้ไล่ข่วนมาโอ้โหไม่มีคอก็โดนเลยนะครับผมระวังมันม่วง ขอใส่คอหน่อยละกันทุกคนจังหวะนี้ ต้องใส่คอแอคหน่อยละต้องใส่คอแอคหน่อยละ ตีแล้วนะครับผมตีแล้วกดสติ๊กเกอร์ไปนะ คนนี้ตัวจริงไหมไม่น่ามีใครที่เป็นเพื่อนทักมานะเดี๋ยวผมขอดูดิสุ่มไปโล อะไรสุ่มไปกี่โลแล้วครับผม190แล้วจะทันปู่ไหม เหมือนกันครับผมคนนี้นะผมตอบเลยเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็190แล้วนะครับผม มอนคุงผมไม่ค่อยมาตอบเลยนะครับทุกคนยาวไหมครับ ได้เอาอะไรว่าได้บอมมาควรเอาดวงออกไหมครับได้ครับผมตรงนี้นะ ได้ครับผมตอบไปเลยได้ครับ ผมตอบไปเลยนะพี่สุ่มตัวแดงไปกี่ใบแล้วอันนี้190ครับผม โอเค ไหนขอดูดิ ทักแชทเรามาดีกว่าทุกคนนะFC นะครับพี่ผมเพิ่งติดตามอยากให้พี่ตีออกช่องจัดไปครับน้องชาย ขอลุยหน่อยแล้วกันโอ้โหทีมเองมีปู่บอมด้วยอะแล้วพี่จะไหวไหมเนี่ยอลูกาดโอ้โหจังหวะนี้ปึ้มมาจากเจเนาะผมโอ้โหแรงจะจัดและจังหวะนี้บ็อกซีนแมนมาขย้ำหัวใจต่อโอ้โหผมแตกแล้วไหมเนี่ยทุกคน โอ้โห one turn kill ไม่ได้สวนโอ้โห คนนี้บอกอะไรวะเนี่ยพี่ตีผมหน่อยครับพลังพี่ไปไวมากจัดไปครับผมน้องชาย เฮ้ยโอ้โหมีกาโลโกกาซี่และปู่บอม นี่แต่ไม่มีวัคซีนแมนเรามีโอกาสได้สวนนะครับทุกคนแต่คือเราช้ากว่าเยอะเลยอะทุกคนจังหวะนี้เราต้องไม่ตายอะ โอ้โหปืนใหญ่ถล่มดวงดาวโอ้โหโจซีมาเฮ้ยผมว่าเราได้สวนนะทุกคนจังหวะนี้นะเฮ้ยเราวัคซีนแมนมาข้างหลังถือว่าหลบได้ดีอยู่ครับทุกคน แล้วก็เจนอนเราขอระเบิดปืนจักรกลยัดหน้าสวนไป1ดอก 170,000ไม่เข้าแล้วครับทุกคนติดโล่ปู่บอม ไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้แหละฉีกสะบั้นแขนกางเกงในขาดจากวัคซีนแมนระเบิดไปโอ้โห ไม่เข้าโอ้โห กาโลเขาปล่อยหมัดมาครับทุกคนยังไงหูโล่ปู่มันหนาจัดเลยว่ะแล้วจังหวะนี้ระเบิดปืนจักรกลจากฝั่งของน้องเขาซัดขึ้นมาอีก 20,000 บ็อกซี่แมนผมยังติดไม่ย่อท้ออยู่นะครับทุกคนจังหวะนี้โอ้โหยังติดไม่ย่อท้ออยู่ แต่ไม่น่าจะรอดแล้วปะโอ้โหบาทาได้เงาต่อและระเบิดปืนจักรกล ขึ้นมายิงอีกทีนึง 150,000 เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะบ็อกซี่แมนโอ้โหบ็อกซี่แมนล่วงครับทุกคนอย่างนี้เละ ถ้าวัคซีแมนล่วงอย่างนี้ผมเละนะครับทุกคนนะโอ้อารามา FC ครับตีผมออกช่องหน่อยจัดไปน้องชาย โอ้โหจังหวะนี้โอ้โหเขาได้เปิดก่อนแล้วเฮ้ยโอ้โหทีมนี้สวยมากเลยนะมีทั้งอัศวินจักรกลและวัคซีนแมนนะครับทุกคนแล้วฉีกสะบั้นแขนมา 280,000แล้วระเบิดร่างใหญ่ไปโอ้โหจังหวะนี้ระเบิดปืนจักรกลมาเรียบร้อยเลยไหมกู เรียบร้อยเลย โอ้โห เรียบร้อยเลยไหมเนี่ยโอ้โห จะรั่วโอ้โห คนสุดท้ายแล้วกันนะน้องคนนี้นะบอกขอเข้ากิวได้ไหมครับสมัครมาเลยนะครับน้องชายถ้าสนใจเข้ากิวด้วยกันนะสมัครมานะรับคนเข้าไหมก็ ขอเป็นพลัง170,000นะครับผม160,000 170,000นะจะรับหมดนะครับผมอย่าโดนตบออกช่องอาขาวจัดไปดีคนสุดท้ายนะครับทุกคนเดี๋ยวคนที่เหลือผมมาตีให้พรุ่งนี้นะครับผมเฮ้ยคนนี้ผมว่าน่าจะไหววะ ผมว่าผมน่าจะไหววะทุกคนระเบิดไปจากกลเขาซัดมาก่อนจังหวะนี้โอ้โห300,000อุ้ยแรงมากแรงมากทุกคนซื้อเมื่อกี้มาต่อโอ้โหเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยพี่ชายนายเจลโอ้โหจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับผมช็อตนี้โอ้โห เละ เละ โอเคครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้นะสำหรับวันที่5นะเดี๋ยวคนที่เหลือผมมาตีออกคลิปแน่นอนนะครับคนในวันอื่นๆนะใครอยากให้ผมตีออกคลิปก็ทักมาหรือคอมเมนต์มาในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับทุกคนผมจะเอาชื่อที่แบบว่าแบบเฟี้ยวๆมาตีออกคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ